ต่อได้เลยครับ กางเกงเรยอนค่ะลูกค้า ซื้อสองลดห้าร้อยซื้อสองลดห้าร้อย ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ใกล้ไปไหมอ่ะคะอันนี้ ใส่ขาสั้นมาทำงานนะคะ กางเกงเรยอนที่เขาฮิตฮิตกันลูกค้าจ๋า ต้องไปรีดหน่อยนะ มันก็จะขายประมาณนี้ เนาะเรยอนเขาจะแบบย่นนิดนึง อันนี้ถ้าแบบหน้าขากว้างกว้างจริงก็จะประมาณนี้ถ้ารีดแล้ว นะคะ โดยประมาณหน้าหน้าขาประมาณนี้ เวลาเวลาใส่จริงหน้าขาจะเท่านี้ เพราะว่าหนูจะโชว์ให้พี่ดูอ่ะ อันนี้ให้พี่ดูก่อนนะ ว่ามันออกสีออกประมาณไหน แต่จะอาจจะแจ้งก่อนว่า ว่าพวกเนี้ย มันจะใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะ น้องช้างใส่แล้วเด้งดึงเด้งดึงลูกค้าค่ะ ผ้าเย็นสบาย อันนี้คือเป็นพวกงาน ยู เอส นะคะ ใส่เลยปะเพราะวันนี้ใส่ขาสั้นมา ชูไปเลยไม่ต้องรอ แปะมานี่พี่ไปดิคะมาเออมา ไอตัวเล็กจัดการเนี่ยลูกค้าน้องน่ารักมาก นะคะ วันนี้มาโชว์งาน ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยสวยมากลูกค้า สวยมาก ไปไวหน่อยนะ มาแบบว่ามาแบบรีบๆกลับแบบรีบๆสวยมาก ผ้าจะเป็นผ้าลักษณะผ้าเย็นสบายนะคะ สีสันนี่ แขวนไปเลยพี่เอเดี๋ยวไม่ทัน แน่ สวย เป็นผ้าเรยอนนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะ ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนมาแล้ว มีพื้นด้วยลายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นลายซะมากกว่า ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ คละไซส์ปกตินะคะ ลูกค้า คละไซส์ปกตินะ ผ้าเย็นสบาย มีขาหลายแบบนะ อันนี้เป็นขาแบบกระบอกปล่อยๆ ขาแบบลักษณะแบบแนวแบบจ้ำอย่างนี้ก็มีนะคะลูกค้า แนวจ้ำก็มี กระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยคร่าวๆ ทรงแบบจินนี่ก็มี น่ารัก ผ้าสวยนะลูกค้า ตัวนี้งานสะอาดเลย รับเยอะลดเยอะนะคะ ลูกค้างานปนแบรนด์ ตัวนี้เป็นของ ยู เอส นะ cutting เขาก็จะดีหน่อย ผ้าก็จะทนหน่อยนะคะ ขาปล่อยก็มีขาจำก็มีรวมเลยนะคะลูกค้า น่ารักมาก ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสสำหรับงานช้าง ไอ้พวกกางเกงช้างพวกเนี้ยนะคะ cutting ดีนะคะ ลูกค้า เรยอนร้อยเปอร์เซ็นต์พวกนี้ส่วนใหญ่จะผ้าไม่ไม่ไม่ซักน้ำร้อน เพราะซักน้ำร้อนมันจะปวดเนาะ แต่เวลาลูกค้าไปรีดอะค่ะ ขากระบอกจริงเขาจะเท่านี้เลยนะ เห็นไหมคะ ความกว้างของกระบอกจริงจะเท่านี้ เพราะฉะนั้นเห็นนะลูกค้าเผื่อได้เลยนะคะ เขาจะไม่ได้รีบๆเหมือนเหมือนที่เห็นอย่างนี้ ในกล้องมันยับนะคะ ลูกค้า ในกล้องมันยับ เนี่ยลูกค้า คะไซส์นะ เล็กใหญ่มีหมดเลย น่ารักมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเอว เอว smock ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเอว smock เนี่ยค่ะ ขาคู่หลอดก็มีน้องน่ารักสวย ไปไวแล้วนะ เอวไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหว ก็สอบหนึ่งเยอะมาก ลูกค้าสวยแต่ผ้าใส่แล้วเย็นสบายนะ หน้าร้อนนี้ต้องมีลูกค้า เวลารีดมามันจะยาวกว่าเดิม แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมอีก ตัวนี้งานเบอร์หนึ่งนะคะ งานเบอร์หนึ่ง สินค้าขายดีเลยตอนนี้ ชุดว่ายน้ำใส่คู่กับกางเกงนี้ได้เลยนะคะลูกค้า พื้นก็มีลายก็มี โยนมั่วเลยนี่ สวย เอาเถอะค่ะ ขายดีตอนนี้ ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ โปรโมชั่นนี้มีอยู่ ลูกค้าร่วมกับรายการอื่นได้ อยากดูงานไหนนะคะ ลูกค้าพิมพ์มาได้เลย หนูจะไปไวนิดนึงนะ พรุ่งนี้มีลงสองร้อยนะคะ ลูกค้า ฝากติดตามรายการด้วย อยากไล่รายการไหนลูกค้าแจ้งแอดมินนะคะ ตัวไหนถ้าแบบปล่อยได้ก่อนจะบอกปล่อยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไองานที่มันมีแบบน้อยๆ บางทีเราอาจจะรับยอดล่วงหน้าไม่ได้ แต่ไองานที่มันมาแบบ แน่นอนที่มันมาเยอะอย่างเงี้ย อย่าง oversize blouse อย่างเงี้ยรับยอดได้เลยนะคะ มีงานกีก้ามานะ ลูกค้าพรุ่งนี้เสื้อขาวก็เข้านะคะ แล้วก็ เดรสขาว เออใครรอใครรอ อยาก spoil อยู่แล้ว ใครอยู่ในไลฟ์ได้ฟังก็ได้รู้ก่อน จริง รู้ก่อนโอนก่อนเอาไปก่อนจ้า ทั้งงานน่ารักมากเลยดูสิหวานหวานเลยนะคะหวานหวาน เนี่ยบางตัวเนี่ยลูกค้า เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนจะพื้นนะแต่มีลายอย่างเงี้ย ดูไกลๆก็พื้นแต่ดูใกล้ๆเป็นลาย น่ารักใส่แล้วเย็นค่ะใส่แล้วเย็น เนี่ย เดี๋ยวพอลูกค้าพอขึ้นราวแล้วลูกค้าดูได้รู้มันสวยมาก มันจะลายแบบสวยเลย ตัวเล็กไม่ต้องรอพี่ครับผมตัวเล็กกลางไปเลย กระสอบหนึ่งเยอะมากลูกค้ามันอาจจะเกินสองร้อยด้วยก็ได้นะคะเพราะงานกระสอบสี่สิบห้ากิโลเต็ม ลูกค้าไปลุ้นจำนวนอีกทีเนาะกระสอบนึงอาจจะไม่เท่ากัน หนูจะเลือกบางส่วนในการแขวนให้พี่ดูให้คร่าวๆ ขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีหมดแต่เป็นผ้าแบบเย็นๆเหมือนกันจ้ะ ผ้าแบบเย็นๆอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยลูกค้าไปรีดปุ๊บเนี่ยกระบอกจริงจะกว้างเท่านี้ ในขณะที่เราเห็นอะคือย่น ขากระบอกจริงจะกว้างเท่านี้ถ้าเรารีดเรียบแล้วอะมันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณสองนิ้วเลย สองนิ้วเลยแหละ
ราคาค่ะ
หกพันค่ะซื้อสองลดอีกห้าร้อยลูกค้าลดซื้อเยอะลดเยอะอีกค่ะลูกค้าตัวนี้ทำราคาส่งให้ได้ห้าลูกสิบลูกนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ย ต่างชาติชอบมากลูกค้าจะขายในไทยก็ได้แล้วก็ตัวเนี้ยส่งออกเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อลูกค้าทางพม่าหรือว่าทางลาวลูกค้าชอบมาก ตอนนี้กำลัง in trend เลยเพราะว่าอันเนี้ยคือ cutting อ่ะเขาดีเราเราจะไม่บัฟที่อื่นเนาะแต่ว่า cutting อ่ะดีแล้วก็มีปนแบรนด์ปนหัวให้ลูกค้าเห็นเอาไปใส่อะคือมันจะทนแน่นอนนะคะ ทนแน่นอน
วันนี้รีวิวกี่ลูกคะ
เปิดอะไรดีอะแม่คิดไม่ออกเหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาจะเขียนไว้เลยว่า hand wash อืม สวยเนี่ยค่ะ น่ารักแอบใส่ไปแล้วนะหนึ่งตัวใส่ให้ดู ขาจ้ำขาปล่อยรวมกันนะคะอยากให้ดูอยากดูงานไหนพิมพ์มาได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูเปิดให้ กางเกงหนูจะเปิดไว้เพราะว่าลูกค้าจริงๆอ่ะเล่นแค่เฉพาะกลุ่ม แต่ว่าไม่เปิดรีวิวก็ไม่ได้เนื้อของมาก็เดี๋ยวดูสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้เปิดเลยอนมาปีปีกว่าละ เปิดซะหน่อยเนาะพรุ่งนี้มีงานเข้าสองร้อยอย่าลืมนะคะรายการรอให้เออแอดมิน spoil ตอนเย็นให้ ว่ามีป้ายอะไรบ้างที่แน่ๆมีเสื้อขาวบอกก่อน นะคะส่วนงาน
สวยค่ะ
rare item เนี่ย ลูกค้าต้องต้องรอถามอีกทีหนึ่ง
อยากได้พวกผ้าคอตตอนค่ะ
cotton เอวยืดใช่ไหมเหลือสองลูกพี่ หรือสามลูกไวนะแต่พรุ่งนี้มีอีกเหมือนกันเอวยืด cotton พรุ่งนี้มีอีกเหมือนกันจะรอดูก็ได้แต่ถ้าอยากได้ป้ายกุหลาบที่มันมีลีนินเยอะๆพี่เอาไปเลยตอนนี้เหลืออยู่สองลูกสามลูกนะ ไปดูรีวิวก่อนนะคะถ้าชอบเอาไปเลยชอบแบบสไตล์นี้เอาไปเลยเนี่ยลูกค้าเลยอนอ่ะมีทั้งพื้นทั้ง ทั้งพื้นทั้งลาย เนาะ
อ๋อหมายถึงลูกค้าอยากดูกางเกงคอต
เอวยืดเหรอ
คอตตอนเอวยืด
เอวยืด cotton ป้ายที่รีวิววันก่อนเหลืออยู่สองสามลูกพรุ่งนี้มีป้ายป้ายกีก้าเข้าอ่ะบอกเฉย พูดไปพูดมาบอกเฉย พรุ่งนี้กีก้า น่าจะเปิดแหละ ถ้าไม่มีคนเหมานะลูกค้าถ้ามันเหลือต่ำกว่าห้าลูกส่วนใหญ่หนูจะไม่เปิด เพราะบางทียอดมันไหลแล้วเราไม่รู้ไง ยอดมันไหลเข้ามาในระหว่างที่เราไลฟ์กันอยู่นะมันกินเวลาครึ่งชั่วโมงถ้าเราเราไลฟ์ปุ๊บแล้วเรายอดเข้าปุ๊บลูกค้าจะ เอฟ ต่อก็ไม่ได้ถ้ามันต่ำกว่าห้าน่ะคือลำบากเลยค่ะ ถ้าของมาต่ำกว่าห้าอาจจะไม่เปิด แต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะมีมาเยอะนะแอบเห็นในใบอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่าเนาะสำหรับงานกีก้า ปกติมาก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ถ้ามันไม่แต่ก็มาเยอะอยู่ลูกค้าอย่างที่แจ้งอ่ะถ้าไม่มีคนเหมา มีสิทธิ์ได้เปิด
แนะนำคอตตอนป้ายไหนคะที่สีคุมโทน
คลุมโทนเหรอลูกค้าคลุมโทนต้องญี่ปุ่น อ่ะจริงๆนะถ้าเล่นคลุมโทนต้องญี่ปุ่น ลูกค้าเล่นเอวยืด คอตตอนใช่ไหม อืมเพราะว่าเอวยืดญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะรวมผ้าไงมันไม่ใช่คอตตอนล้วนเพราะนางก็จะมีแบบ เนื้อยีนปนนิดๆเหมือนกัน นี่ เอช แอนด์ เอ็ม นะเนี่ยพอมันไม่เรียบอะทรงมันอาจจะดูไม่สวยคือ เอช แอนด์ เอ็ม อะทรงเขาดีอยู่ละ พอมากางอย่างเงี้ยพี่ดูไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมว่ามันคือแบบ อะไรเดี๋ยวเอาไปรีดให้มือรีดอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปสวยๆให้ดูว่าเอ้ยมัน เป็นจะไดเนาะเวลาแบบเมื่อผ้ากางแล้วมันกว้างเท่าใดอย่างเงี้ย เห็นไหมพอผ้านางย่นแต่พี่ดูแบบดูลายดูสีไปก่อนใดๆคืออยากให้ดูสีแล้วก็ อยากให้ดูชั้นของสีผ้าว่าเออมันเป็นแบบนี้นะเผื่อลูกค้าอยาก
ญี่ปุ่นมีแต่ไซส์เล็ก
ใช
เป็น่ไซส์ของนางแบบ
ญี่ปุ่น ใช้นางแบบเลยเหรอ <laughs> งั้นเอากุหลาบไป หรือไม่ก็รอน้องกีพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องกีมา รอน้องกี
ราคาค่ะ
สองพันแปดร้อย สำหรับเอวยืดคอตตอน ยู เอส นะคะตัวนี้เรยอนขายาว หกพัน บาทนะคะลูกรีวิวส่งฟรีซื้อสองลดห้าร้อยซื้อเยอะลดอีกเยอะมีราคาห้าลูกสิบลูกให้ลูกค้าสามารถร่วมรายการกับงานอื่นได้นะคะจัดส่งทุกวัน ทุกวันเลย ทุกวันเลย สำหรับเอกชนจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ส่งลาลามูฟส่งอะไรได้นะลูกค้าจ๋ามารับได้ส่งได้ทุกลูกประเทศเลข เหนื่อยวะ หายใจทางผิวหนัง เนี่ยลูกค้าหน้าร้อนอ่ะเขาใช้กันเยอะอย่างน้อยเนี่ยฝรั่งชอบละหนึ่ง เขาใส่คู่กับเสื้อยืดนะคะหรือก็คนไทยเนาะใส่คู่คู่กับชุดอะไรนะเขาเรียกอะไรชุดว่ายน้ำ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ใดๆคือคละไซส์พี่เห็นอย่างเงี้ยถึงเวลาถ้ารีดออกมาจริงๆอ่ะมันใหญ่เห็นไหมมาถืออย่างเงี้ยมันย่นเห็นไหม เนี่ยพี่จ๋ากว้างกว่าเดิมเนี่ยสองสามนิ้วเลยอ่ะถ้ารีดออกมาจริงๆเมื่อเรียบแล้วอ่ะมันใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่แบบเริ่มเทิมอะไรอย่างนี้หรอกนะ น้องเรยอนสวยจะตาย เป็นผ้าเรยอนนะคะ เรยอนล้วน อะไรเหรอคนนั้นหายไปไหนแล้ว มูวี่เราหนีไปแล้ว ผ้าเยอะลูกค้า อุ้ยตัวนี้น่ารัก สวยมากสีหวานหวาน
ซื้อใส่ไปเที่ยวทะเลนะลูกค้า
ใช่
ผ้าเย็นสบายครับ
ผ้าเย็นสบาย แต่ลูกค้าพิมพ์ทิ้งได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแบบอยากดูงานไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเปิด พรุ่งนี้ลงของสองร้อยก็ใจอยากเปิดของใหม่โชว์เลย น้องกีมานะ น้องกีมาแล้วหนึ่งป้ายอื่นนี่คือลูกค้ารอรอรอแอดมินโพสอีกทีหนึ่ง พี่จำไม่ได้ พี่จำไม่ได้ว่าอะไรมั่ง เฮ้ยลูกค้าใครรอเสื้อในรีเทคมาด้วยนะ สรุป spoil หมดเลยคนเดียว มาด้วยนะ เสื้อในช่วงนี้ขายดีมาก เสื้อในญี่ปุ่นหวานมาก ฟูมาก ใครขายเสื้อในพี่จ๋า welcome sis เลยอะมาเลย ตัวนี้น่ารักเนาะ ตัวนี้ผ้าคงตัวมากเลย น่าจะเป็นเรยอนผสม ลูกค้าน่ารัก งานสวยค่ะงานสวย เอาจริงๆถือว่าสะอาดมากนะลูกค้า บางบางรหัสก็
พี่ปานีบอกสี่ห้าหรือเก้าสิบคืออะไร
ขาดเยอะ สี่สิบห้ากิโลจ้ะพี่ สี่สิบห้ากิโลค่ะ สองลดอีกห้าร้อยซื้อเยอะลดเยอะ ตัวนี้สี่สิบห้ากิโลนะคะ มีทั้งพื้นทั้งลายเลย กระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยกว่านะนะคะ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ หรือสองร้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วย สี่สิบห้ากิโลเต็มค่ะ ตัวนี้เป็นป้าย Lotus อยากดูรีวิวป้ายอื่นหนูมี เดี๋ยวให้นะมีส่งรีวิวให้นะคะ แต่งานมีหรือเปล่า เรยอนทิก้ามีปะ พรุ่งนี้มา แต่อยากได้เรยอนทิก้าพรุ่งนี้มา เอาจริงๆงานไม่ต่างกัน งานที่หนูมีนี่คือ คือลูกค้าเนี่ยคือเคยซื้อไปแล้ว เราซื้อซ้ำ เพราะฉะนั้นหนูค่อนข้างมั่นใจ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมานะพี่ มันเคยมานานแล้วนะ แล้วคือเคยมีลูกค้าไปแล้ว เราซื้อซ้ำแล้วก็โอเค สวยแน่นอน เนาะ แต่อันนี้ล็อตใหม่ลงเพิ่งลงมาล็อตที่แล้ว แล้วก็พรุ่งนี้มีลงอีกสองร้อย ส่วนรายการญี่ปุ่นลูกค้าอยากดูงานไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ จะใส่ให้ดูไม่ได้ใส่เลยใส่ตัวเดียวเสียวทั้งงานนี่ค่ะค่ะ มันน่ารักนะเรยอนอะ ต่อให้ร้อนยังไงคือกันแดดได้เลย แล้วก็ ไม่ร้อน คือใส่เป็นผ้าเย็นแล้วใส่กันแดดได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ๊ยใส่แล้วมันร้อนอากาศก็ร้อนใส่ขายาวโอ๊ยใส่ไปเลยพี่จ๋า มัน มันไม่ใช่ผ้าร้อน โอ๊ยมาเยอะ ลูกค้ามันเยอะมากเลยอ่ะ อ่าดูอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเนี่ยเวลารีวิวกางเกงแล้วมันจะเอื่อยๆอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะถ้าสีดำอ่ะดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร
โชว์ตู้แขวน
ดูยากเลยไม่ค่อยอยากจะแขวน เห็นไหม ไม่อยากแขวนเลยแขวนดูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีมันจะเห็นจริงๆก็คือต้องเป็นลายเท่านั้นอะเนาะ เนี่ยต้องเป็นลายถึงจะเห็น เนี่ยถ้าไม่มีลายอย่างเงี้ยหนูหนูโชว์ให้พี่ดูก็ไม่เห็น เนี่ยถึงเวลานะพี่ดูกระบอกจริงๆคือกระบอกหน้ากว้างเท่านี้เห็นปะแต่คือนางย่นซะ หน้ากว้างคือต้องเท่านี้เลยนะถ้ารีดออกมาแล้วอะ เนี่ยพอมันอย่างเงี้ยมันก็จะยู่ยู่นิดนึงแต่ให้พี่จินตนาการตามนะถ้าหนูถ้าหนูรีดมันก็ประมาณนี้อืม ถ้าใส่เย็นสบายค่ะ แขวนมั่งไม่แขวนมั่งนะพี่นะมันเยอะเอาจริงๆล้นราวแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่หมดเลย จอสีเข้มออกก็ได้ค่ะ ไม่รู้อะไปไวก่อนละพี่ ค่ะค่ะขาไซส์เลยเล็กใหญ่มีหมด
สีเปลี่ยนสี
ส่วนใหญ่นะลูกค้าที่หนูเห็นอะมันจะ smock เอวมันจะมีเอวอย่างนี้ไปบ้างนะคะเขาเรียกเอวกระดุมไหมแต่สุดท้ายมันก็แอบ smock เหมือนกันนะ มันก็แอบ smock เหมือนกันเนี่ยที่มันเป็นเอวกระดุมอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หนูจะเห็นเป็นเอว smock ทั้งหมด แต่แอบมีเอวแบบนี้เหมือนกันนะ อ้าวอันนี้ของทเวตตี้วัน เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเอวยางหมด เนี่ยสีดำกลางมองไม่รู้เรื่องเลยแต่แบรนด์นะลูกค้า แต่ดูยากมากๆจบแล้ว ได้อยู่ใช่ไหม ดีเจ
ได้ครับ
น่ารักอันนี้คือสีหวานมากลูกค้าน่ารักมาก
อันนี้ตัวนี้สวย อุ๊ย
ครับผม
สารรอแขวนเลยนะ
โอ้ยมันเยอะแล้วว่ะดูดิพี่โต้งเต็มเลย
อีกตัวหนึ่ง
เราเลือกที่มันแบบสีไม่เหมือนไม่เหมือนใครเนี่ยโปลงโปโลก็มีลูกค้า อีตัวเล็กก็แย่งสีสีกับพี่นะเดี๋ยวโดน เปิดให้ดูไปงั้นนะลูกค้า เดี๋ยวจะหาว่างานใหม่มาไม่เปิดไม่ได้เปิดนานด้วย อยากดูงานไหนพี่รีวิวสแล็กหรอลูกค้าอยากดูเนาะสแล็กหญิงใช่ไหมจัดไปในดิส เอาให้มันสีสีมั่งเนาะพี่ตรงเนาะ สีสีมั่งเนาะ สีดำมารู้กันอยู่แล้วเนาะลูกค้า สแล็กส ได้เลยแม่ใครสนใจ mini dress ไหมป้ายนี้งานนี้มาใหม่ mini dress ญี่ปุ่น สามพันห้าซื้อสองลดห้าร้อยนะ mini dress ญี่ปุ่นเนี่ย ฝากหน่อยนะคะถ้าอยากดูรีวิวก็พิมพ์มาอันนี้ของเพิ่งเข้าใหม่นะคะอ้าวหมดแล้ว น้องน่ารักมากเป็น mini dress mini dress สไตล์ คาเฟ่ สายแฟร์ อ่ะมาจากป้ายนี้นะพี่นะหกพันซื้อสองลดห้าร้อยลูกรีวิวส่งฟรีไปดูที่เรากัน อ่านี่จ้ะ เดี๋ยวถ้ารีดออกมาฉ่ำกว่านี้อีกแม่ สีแบบโอ้ย โอ้ย ลูกค้าใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะหนูส่งฟรีใครรับเยอะก็แจ้งได้เลยนะคะมีราคาส่งให้ผ้าเรยอนคือผ้าแบบไหนสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะเป็นผ้าเย็นๆดูง่ายๆก็คือเป็นพวกกางเกงงานช้างที่เขาใส่ใส่กันก็เป็นผ้าสไตล์แบบนี้นะคะโอเคได้เลยนะคะใครรับลูกรีวิวส่งฟรีขอบคุณครับผม บาย